ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหทเยเมอนุรุตโตสาริพุทโธ จะทากิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคาลาโนจวามเกทากิเนสวันเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสสเกเกสโตปิติภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงขาวกุมารกาสโพเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒน นิจังปฏิทาสิคุณากโร โนอังคุลิมาโลจะอุบาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามมเสสาสีติมหาเท ราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเท ราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสี ละเต นะอังคมังเคสุสันติตารตนังปุระโต อาสิทาคิเนเมตสุตคังทชาคังปัจจโต อาสิวาเม อังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุต ตังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการลังกตาวาตปิตาติสัญชาตาภาหิรัต ตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนาจชินเตชะสาวสโตเมสกิต นะสัทธาสัมพุทธบัญจเรชินบัญจรมัต ภิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุ สัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัน สุขุตโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปัฏฐโว นุภาเวนะชิตันตระ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตชรามิชินบัญจเร ติ